สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องพานิค่ะ รออีดอลิใบโทลิ้นชออีดอชิลใบโทชิลดอดออีวอยูใบโทดิวฮออีวอชูใบโทคิ้วคอคออีดอคิดชออีดอชิดตออีดอติดหออีดอหิดดออีบอดิบสออีบอสิบพอรออีกอพริกยออีบอยิบใบโทยิ้ม ลิ้น ชิล ดิ้วคิ้วคิด ชิด ติด หิด ดิบ สิบ พริก ยิ้ม บ๊ายบาย。